สวัสดีค่ะ อัญพรศรีกัลยาณบุตรกับการพาทุกท่านมาพบกับช่วงรายการพิเศษ คุยเจาะลึกในเรื่องของ Synod นะคะ เราเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าการเดินไปด้วยกันและการรับฟังข้อมูลจากทุกภาคส่วนในความเป็นแคทอลิกของเรา ที่วันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความคิดของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกคนในโลกใบนี้ที่จะส่งตรงไปถึงพระสันตะปาปา และออกมาเป็นความคิดโดยรวมของพวกเราทุกคนในโลกใบนี้ คือสิ่งที่พวกเรารอคอยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะมาเล่าและเจาะให้เห็นค่ะว่าขั้นตอนที่เราจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายนี้นั้นจะเป็นอย่างไร เราจะใช้ผลประโยชน์จากสิ่งนี้ได้นานไปจนถึงระดับไหน หรือเมื่อไหร่ที่เราจะสามารถเพิ่มเติมความคิดของเราเข้าไปได้อีกนะคะ แน่นอนค่ะ คนที่จะมาให้คำตอบของเราก็คงจะต้องเป็นท่านเดิมนะคะ มองซิญญอร์วิษณุที่รู้เรื่องนี้อย่างถ่องแท้ คุณพ่อขา ขั้นตอนที่คุณพ่อแนะนำมาก่อนหน้านี้คือ รับฟังคนไทยพร้อมก็เชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวจะตอบคำถามกันอย่างเต็มที่ในทุกช่องทาง หลังจากนั้นเราจะมารวบรวมข้อมูลทางฝั่งของประเทศไทยเอง คุณพ่อแล้วก็พระสังฆราชหลาย ๆ ท่านรวมถึงคุณพ่ออีกหลาย ๆ คนที่จะช่วยเราในการสังเคราะห์ข้อมูลตรงนี้ ก่อนที่จะส่งไปทางฝั่งภูมิภาค แล้วเก็บมาตกผลึกมาก่อนที่จะเป็นคู่มือสำคัญ
ใช่ครับ
ถือไปที่โรม แล้วเป็นตัวแทนคุยให้แทนกับพวกเราทุกคน
ใช่ครับ
ก่อนที่จะออกมาเป็นข้อสรุปสุดท้าย
ใช่ครับ
คุณพ่อคะขั้นตอนทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ใช้เวลา3 ปีก็คือ
นานเนาะ
สองก็เราจะ เริ่มต้นอย่างที่เรียนนะครับ เราจะเริ่มต้นการจุดสตาร์ทตอนนี้เราพร้อมในช่วงนี้กำลังเตรียมตัวอยู่กำลังฟิตกำลังทาน้ำมันกำลังเตรียมตัวรองเท้าวอร์มชุดวอร์มอะไรก็ว่าไป ก็เรียกว่าเสบียงนะครับเตรียมก่อนออกเดินทาง และเราจะสตาร์ทภาษาปาสตาร์ทก่อนวันที่10 ตุลาคมนะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้น วันที่17ทั่วโลก เอาเรียกว่าส่วนใหญ่ก็แล้วกัน สตาร์ทเดิน เดินปุ๊บก็วิธีการกระบวนการก็คือขอให้กระจายคำถาม เรียกว่าแปลเรียบร้อยอาจจะเลือกคำถาม เลือกที่เหมาะสมอันนี้เป็นผู้นำแต่ละเขตเขาเลือกเองนะครับ แล้วเรา ก็มีเวลาไป 2-3 เดือนนั่นไปถึงนู่นนะฮะกุมภานู่นนะ ก็เสร็จแล้วเขากำลังยืดหยุ่นนะครับว่าพอไหมเวลาพอไหมเพราะบางประเทศเนี่ย อิเล็กทรอนิกส์มันก็ยังไม่พร้อมอย่าง
ค่ะ
เราอย่าเอาประเทศเราเป็นหลักนะครับ อย่างแอฟริกาอย่างแม้กระทั่งบังกลาเทศเนี่ยวันนั้นเขาก็บอกแล้ว เขาอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมอาจจะยืดหยุ่นอย่างประเทศแม้ญี่ปุ่นซูเปอร์ไฮเทคก็จริง แต่คำถามเนี่ยเขาต้องแปลอย่างของเราเนี่ยครับเราได้รับคู่มือมานะครับเล่มนี้60-70 หน้าอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งแปลเพราะว่า ถ้าไม่แปลเนี่ยลำบาก นะครับอย่างเช่นว่าอันเนี้ยเขาเพิ่งส่งมาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคู่มือเขามีคู่มือให้ด้วยนะครับ แล้วมีเอกสารเตรียมตัวด้วยนะโอ้โหแบบอย่างการเป็นมืออาชีพ ว่าให้ความหมายทุกคำแล้วกำลังแปลอยู่ผมว่า 80% แล้วได้ทำอยู่นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อระดับท้องถิ่นเนี่ย เราพยายามที่จะรวบรวมโชคดีที่บ้านเรานี่มีเขตสาธารณปกครองแค่11แล้วก็ผู้นำ11แล้วก็ เรียกว่าเอาง่ายๆแล้วกันนะคริสตชนเนี่ยมีเอาตีไปเลขกลมๆแถมให้หน่อย 400,000 คน 400,000 คนนี่ตอบมาได้สัก ผมว่าไม่ถึง 50% หรือแต่อย่าไปมองลบนะ เอาเป็นว่าเราสู้กันก็แล้วกัน
เต็มที่งานนี้
เต็มที่ขอเพราะเดี๋ยวนี้เราใช้อิเล็กทรอนิกส์เราคำถามอะไรก็ส่งไป กระบวนการเป็นแบบนี้ เมื่อส่งไปแล้วเนี่ยส่งเข้ามา ที่ศูนย์กลางก็คือสภา บิชอปคาทอลิกแห่งนี้ เรามีคณะกรรมการทำงาน นะ เรามีคณะกรรมการทำงาน เราจะ synthesize ของเราศูนย์กลางแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีขบวนการของเราอีกนะ เราเรียกว่า pre synodal pre ก็คือ การประชุมล่วงหน้า ก่อนวาติกันว่า เราลอง เอาหน่วยงานทุกหน่วยงานในประเทศของเรา มาเรียกว่าประชุมซีนอดระดับประเทศก็ว่าได้ เลือกตัวแทนมา แล้วก็หาข้อสรุป ว่าเราต้องการอะไร คำตอบส่วนใหญ่เราทิศทางเป็นไงเพราะว่าวิธีการแบบนี้ถ้าเราเก่งๆเนี่ยเราสามารถใช้ การวิเคราะห์เนี่ยสังเคราะห์เนี่ยนะ เราจะได้รู้และเราจะเห็นทิศทาง เมื่อเห็นทิศทางปั๊บเราก็ก้าวเดินไปด้วยกันถึงปีหน้าเนี่ยปี
อืม
22นี่เขาบอกมาแล้ว timing อยู่ในนี้หมดเลยนะครับแล้วเอกสารเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดเว็บไซต์ของสภาคาทอลิกได้ เขาจะบอกไปเลยว่าเดือนอะไรถึงเดือนอะไรวันไหนทำอะไร ฉะนั้นเวลาถึงเดือนกันยายนปี 2022 คศนะครับ สรุปเอกสารคู่มือที่จะ ความคิดทั้งหมดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก้าวขั้นต่อไป เดือนมีนาคม 2023 นะครับ เราไปประชุมระดับประเทศแล้ว
อืมระดับประเทศ
เอ้ยระดับทวีป
ระดับทวีปก็อาจจะไป
แล้วระดับทวีปเนี่ยอย่างภาคพื้นเอเชียเราเนี่ย ว้าวเรามี19ประเทศ ญี่ปุ่นเกาหลีจีนไต้หวันอะไรอะไรรวมไปจนถึงนู่นเนี่ย ประเทศบรูไน เขาเรียกว่าตีมอร์อะไรเนี่ยเขาอยู่หมด19ประเทศ เราก็มาประชุมกันซึ่งเรากำลังนัดแนะอยู่
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไง เราก็ดูทิศทางภาคพื้นเอเชียของเราเนี่ย ต้องการอะไร แล้วเราฟังเสียง ก็ถึงบอกไงว่าวิถีของศาสนาจักรเนี่ย มันเป็นวิถีที่ ต้องฟังเสียงพระจิตไง พระศาสนาจักรถึงอยู่มาได้ 2,000 ปี แบบว่า เอ้ยมีจุดหักเหตลอดไงอุ๊ยเราคิดไม่ถึงพระราชจักรที่จะมีเรื่องคิดไม่ถึง อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ฮะ
ดูจากสิ่งที่คุณพ่อแชร์มาในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าความตั้งใจของทีมงานนะคะในการเตรียมตัวก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยเขาทำงานมาหนักทีเดียวค่ะพอมาถึงเราทุกคนเนี่ยนะคะก้อยก็หวังอย่างยิ่งว่าเราก็คงจะตื่นเต้นเหมือนกันในการที่จะได้มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในตรงนี้คุณพ่อคะทีนี้จากเท่าที่ก้อยฟังเนี่ยค่ะในฐานะเป็นคุณแม่ลูกเล็กนะคะสมมุติว่าบ้านไหนมีลูกเด็กๆที่เขาอาจจะมีความคิดในมุมของเด็กน้อยในคำถามที่เขาสามารถตอบได้
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อตอบไปฮะตอบไปได้ครับตอบได้ตอบได้หมดอ่ะก็คือว่าใครก็ได้ที่ผมบอกแล้วว่า
อนุญาตไหมคะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นประชากรพระเจ้า ที่ People of God ที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วเป็น member แม้กระทั่งโปรเตสแตนต์
ค่ะ
นั่นแหละเข้ามามีส่วนร่วมหรือ ผู้ร่วมเดินทาง ที่เขามีส่วนร่วมกับชีวิตเรา
อย่างเช่นสามีก้อยที่เป็นพุทธแต่ว่าแต่งงานกับคนคริสต์
เออ อย่างเงี้ย
ก็ได้เหมือนกัน
เขาก็สามารถที่จะบอกเราว่า อ๋อผมเห็นอย่างนี้ก็ถือเป็นเอกภาพในครอบครัวไง
เยี่ยมเลยค่ะ
เราตอบมาในนามครอบครัว
ค่ะ
ว่าคนอื่นเขามีมุมมองกับเราอย่างไรเพราะว่าใน รูปแบบคำถามเนี่ยเขาให้ไปไตร่ตรองก่อนนะ
อืม
ไปไตร่ตรองว่า
ค่ะ
คุณน่ะคิดอะไรอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุณเจอ
อืม ค่ะ
แล้วเราเป็นคนที่ตอบมาเนี่ย ก็ทำอย่างนี้ลูกของเราเล็กๆก็เป็นแบบนี้
ได้เหมือนกัน ค่ะ
ก็ตอบมา
ค่ะทีนี้ อย่างที่คุณพ่อได้กรุณาเล่าให้ฟังว่ามีคำถามที่เป็น guideline มาจากทางวาติกันเหมือนกันว่าอยากจะได้เนื้อหาประมาณไหนและหลังจากนั้นแต่ละภูมิภาครวมถึงทางฝั่งของประเทศเราเองในแต่ละสังฆมณฑลก็จะเลือกมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะคงมีคำถามที่หลากหลายอาจจะหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมฉันอยู่เชียงใหม่กับฉันอยู่กรุงเทพคำถามที่ฉันได้รับอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ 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 คือ คือ อ๋อผมว่ามันไม่หนีไปไหนหรอก
ค่ะ
อย่างเช่นบางคนบอกว่าโอ้โห เราทำบาปมากมายแต่พูดตรงๆนะบัญญัติพระเจ้ามีแค่10ประการนะไม่หนีไปไหนหรอก
อ่า
เราเป็นคนเนี่ยเราก็ไม่หนีไปไหนหรอกเพราะว่าเราก็มีมาแต่ผมขอแนะนำอย่างนี้นะครับ แบบนี้ทางสื่อมวลสื่อสารสังคมเนี่ยคุณอะไรนะคุณวริศใช่ไหมคุณโน้ต ก็กำลังทำเรื่องนี้ออกมารูปร่างสวยงามนะแต่อันนี้พ่อ
ค่ะ
ได้มี ขอเรียนแบบนี้นะเอกสารที่ส่งมาจากวาติกันอันนี้ ในการเตรียมตัวเดินทางไปด้วยกันเนี่ยนะ อันนี้แบบตั้งหน้าตั้งตาที่ออกมาเรียบร้อยแล้วไปดูทันทีเลยนะข้อ26คำถามพื้นฐาน
อืมคำถามมาแล้ว
เขียนไว้หมดแล้ว คำถามพื้นฐานว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง ว่าคุณคิดอะไรกับศาสนาจักรคุณมีอะไรบ้างลำบากไหม ที่พิธีกรรมคุณอะไรอะไรอะไร เนี่ยเขามีหมดแล้วแล้วโดยเฉพาะข้อ30เนี่ยพ่อให้ไปอ่านเลย ประเด็น10ประการที่เราจะต้องมาไต่ตองต้องคิดเนี่ย
อือหือ
บางทีเนี่ยคนบอกเฮ้ยทำไมเรื่องมันเยอะจัง เนี่ยแต่ถึงบอกไงว่าให้ผู้นำเนี่ยเลือกมาก็แล้วกันเพราะอะไร เพราะว่า ถ้าคุณตอบได้ทั้ง10ข้อก็ตอบถ้าตอบไม่ได้แต่ขอให้มีส่วนร่วมอันนี้สำคัญสุด
ค่ะ โอเค
สำคัญสุดว่าเราสนใจเรื่องอะไรไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งทุกเรื่องไง
ค่ะ
อย่างพ่อเนี่ยให้ไปทำอะไรอย่างคุณก้อยเนี่ยผมข้างนอกผมอาจจะทำไม่เป็นเลย
ค่ะ
แต่สมัยก่อนนี่บาทหลวงนี่ทำได้ทุกเรื่อง หมายถึงว่าเก่งทุกเรื่องนะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เนี่ยไงอย่างเช่นคำถามของเขาเนี่ยปัญหาคุณเรื่องการผู้ร่วมเดินทางของคุณคือใคร
<laughs> อืม
สองปัญหาเรื่องการฟังเนี่ยคืออะไรสำหรับคุณ
อ๋อ
คุณฟังเพื่อนผู้อื่นไหมเพื่อนร่วมเดินทางชายหญิงเนี่ยคุณมีใครบ้างไหมที่อยู่ในสังคมที่คุณคิดว่าเขาถูกทอดทิ้งหรืออะไร
ฮะ
แล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ยให้เราพิจารณาคุณเป็นคนกล้าพูดด้วยว่า
อุ๊ยคุณพ่อขา พอคุณพ่อให้หนูดูแบบเนี้ยหนูเปลี่ยนความคิดเลยนะคะ ตอนแรกหนูเข้าใจว่าคำถามเนี่ยจะแบบว่าศาสนาศาสนา
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่เลยนะคะเนี่ย
น่าจะอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยมีความคิดดีๆนะ แต่ว่าไม่กล้าพูดไง ไม่กล้าแสดงออกยิ่งเป็นคนไทยบางทีพ่อไปนั่งบรรยายนะขอโทษนะครับ บรรยายไปเถอะ ถามอุตส่าห์เก็บไว้ประมาณสัก40นาทีเลย50นาที ขอให้ถามนะว่าเราผมจะได้รู้ว่าท่านฟังแล้วท่านพอใจหรือเปล่าเราจะได้ตอบถูก ผลปรากฏว่าไม่มีถามเลยนี่เป็นที่รู้กัน คนไทยไม่ชอบแต่พอปิดกล้องเมื่อไหร่นะครับโอ้โหโทรศัพท์ไม่ยั้งเลยนะโทรมาถามคำถามเรื่องนักเรียนนักศึกษาเหมือนกันออกมาเนาะอันนี้เข้าใจถ้าถามได้นี่อย่างผมถามง่ายๆเนี่ย ความรับผิดชอบในสังคมเนี่ยกับศาสนาจักรคุณคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยนี่เขามีคำถามที่
อืม
ย่อยๆๆๆเต็มไปหมดเลยอะว่า เป็นยังไงบ้างในพิธีกรรมถ้ามุดไปร่วมเนี่ยบางทีบอกโหล้าสมัยทั้งที่เขาก็ให้สิทธิผู้หญิงขึ้นไปช่วยพิธีเป็นผู้อ่านเป็นพิธีกรรมคุณพอใจไหมเขาก็ถามไง
อืม
เนี่ยวิธีการทำด้วยกันเนี่ยมีข้อคิดประเด็นเนี่ยสรุปไว้ให้หมดเลยความสัมพันธ์กับศาสนาอื่น กับผู้ร่วมเดินทางของคุณเนี่ยคุณคิดอะไรอยู่เขาคิดอะไรอยู่
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็น การเสวนาเนี่ยคุณทำอะไรอ่ะ
โอ้โหถ้าคุณพ่อเปิดแบบนี้เนี่ยหนูอยากจะตอบวันนี้พรุ่งนี้แล้วเลยนะคะ
ครับ
เราก็เชื่อว่าทุกท่านก็คงจะคิดเหมือนกัน <laughs>
คือ แต่ทีนี้เมื่อเวลาเรามีคำถามออกไปแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยเขามีตัวอย่างคำถามมาให้เนี่ย ไปอ่านในผมลงในทาง เว็บไซต์ของที่นี่ไปเปิดก็เจอนะครับโดยเฉพาะข้อ 26 เนี่ยเป็นตัวอย่างคำถามเยอะแยะเลย ว่าอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะข้อ 30 อันนี้ตัวอย่างแล้วก็เสร็จแล้วเมื่อระดับทวีปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จึงนำสิ่งต่างๆมาเขียนเป็นเอกสารเป็นเขาเรียกว่า Instrumentum Laboris ก็คือเอกสารในการทำงาน
ค่ะ
เพื่อให้ตัวแทนแต่ละประเทศเนี่ยเวลาไปร่วมประชุมกับสันตะปาปาที่กรุงโรม สามารถตอบในนามประเทศได้นี่ไง สิ่งที่เรารวบรวมมาจากประชากรพระเจ้าจากนี่จาก คุณพี่คนนี้จากพี่คนนี้จากคุณพี่พิธีกร เราเอามารวบรวมแล้วมันอยู่ที่นี่ อย่างน้อยนิดนึงก็ถือว่าทั่วโลกก็คิดเอาเองกันเป็นความฉลาดอย่างหนึ่งในการที่ ประชากรพระเจ้าเดินด้วยกันนะครับผมตอบคำถามหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ
อย่างที่บอกอย่าพลาดโอกาสนี้ในการนำเสนอความคิดเห็นของคุณค่ะ แต่ความอ่อนโยนในการจัดการทำงานครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องคำถาม หรือว่าที่มาที่ไปของคำศัพท์ต่างๆ ที่เราเคยพูดกันไปแล้ว เชื่อไหมคะว่าแม้แต่กระทั่งสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้เนี่ยค่ะ ยังคิดมาอย่างให้ความสำคัญและใส่ใจ ช่วงต่อไปเราจะมาอธิบายเรื่องนี้กันค่ะ